โอกาสมาแล้วสำหรับคนที่ทำนา วันนี้ปัญหาที่เกิดสำหรับข้าวดีดข้าวเด้ง ตอทรงตอซังที่ไม่ย่อยทำให้ดินของท่านเน่าวันนี้เราขอเสนอ อีย่อย อีย่อยเป็นจุลินทรีย์ในการย่อยสลายตอทรงตอซังข้าวดีดข้าวเด้ง ภายใน8วันแช่ไว้แล้วท่านจะรู้ว่าข้าวดีดข้าวเด้งนั้นหมดไปอยากให้ดินดีฉีดแล้วปั่นให้ตอทรงตอซังจมน้ำหลังจากนั้นแช่ไว้8วัน แล้วทำการตีเทือกหลังจากตีเทือก1วันก็ทำการหว่านสังเกตดินสังเกตตอทรงตอซังที่ย่อย สามารถใช้กับดินได้ทุกประเภททำให้ดินของท่านมีการย่อยสลายกันเกิดขึ้นอีย่อยสามารถย่อยตอทรงตอซังข้าวดีดข้าวเด้งภายใน8วันตอทรงตอซังไม่ย่อย ยินดีคืนเงินเงินเงินสนใจติดต่อ